คิดว่าเอาลูกมาเป็นเกราะกำบัง แล้วผู้ใหญ่บ้านเขาจะยอมเหรอ สมน้ำหน้าสุดๆ สุดท้ายก็พ่ายแพ้เขา พอเขาเอาจริง เตรียมพบกับความน่ารักของเด็กๆได้เลย ความหายนะกำลังมาเยือนสาวเบี้ยวแล้ว ตอนเขาขอพูดจาดีๆ พูดแข็งดีๆ ในฐานะพ่อแม่ของลูก เธอก็อ้างนู่นอ้างนี่ บ่ายเบี่ยง ต้องการที่จะเอาชนะเขาทุกอย่าง แม้กระทั่งกีดกันไม่ให้พ่อกับลูกเขาเจอกัน เด็กเรียนอยู่แค่อนุบาล และเพิ่งเปิดเทอมได้ไม่ถึง4 วัน เธอบอกว่าลูกเธอลาโรงเรียนไม่ได้ ทั้งที่เป็นเด็กเตรียมอนุบาลและอนุบาล แบบนี้มันจงใจกลั่นแกล้ง พ่อไม่ให้เจอลูกชัดๆ พอพ่อเขาเหลืออด เอาจริง เธอก็ไม่มีสิทธิ์จะใช้ลูกเป็นเครื่องมือ เพื่อทำร้ายพ่อของลูก หรือใช้เป็นข้อต่อรองได้อีกต่อไป เขาให้เธอมามากแล้ว เธอก็เอาไปเปย์ผู้ชายอื่น ก่อนหน้านี้ก็แอบยักยอกเงินในบริษัท โอนออกเป็นร้อยร้อยล้าน เพราะผัวไว้ใจ ไม่มีชื่อในบริษัทด้วย ทำงานหาเงินงกมกมก แต่อดีตเมียเอาไปพาเล่นจนหมด เอาไปเปย์ผู้ชายจนหมด งานนี้สงสัยแม่หนักเบี้ยวจะทนแรงกระแทกไม่ไหว แต่ก็ดีใจนะ ที่เมื่อวานนี้พ่อกับลูก3 คนเขาได้เจอกัน หลายคนก็ยังพูดเลยว่า ขนาดพ่อยังไม่บีบบังคับให้ลูก ต้องใส่ชุดคู่เสื้อคู่ เหมือนเบี้ยวเลย ลูกเป็นแบบไหน พ่อก็ปล่อยตามธรรมชาติ พ่อเขาไม่เคยไปกะเกณฑ์ลูก หรือบีบบังคับให้ลูกต้องทำแบบนั้นแบบนี้ เหมือนนางแม่ที่บังคับให้ลูก เรียกผัวใหม่ว่าป่าปี ความคิดนะ จะให้ลูกมาอยู่กับพ่อ หลังทำคฤหาสน์เสร็จ เอามาเรียนขอนแก่น ตกลงกัน เวลาลูกปิดเทอมมารับก็ได้ คิดถึงก็มาหา แต่อย่าพาไปทำคอนเทนต์กับผัวใหม่ ลูกต้องเติบโต เป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกวัน อยู่บ้านเดียวกัน ไม่อยากติดไปไกล คนเราหน้ามืดขึ้นมา ไม่มีอะไรจะเสียมันทำได้ทุกอย่าง ป้าก็ให้เขากลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเขา เพราะเขามีผัวแล้ว มันต้องอยู่ด้วยกัน ถึงจะเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน นี่เล่นแยกกัน เงินมีมากก็แบ่งให้ป้าสัก10-20 ล้าน ให้เขาไปตั้งตัวทำธุรกิจ จะได้มีรายได้ ไม่ต้องหาเงินด้วยการทำคอนเทนต์กับร้าน ส่วนวงก็ยิบไปซะ เพราะงานก็ไม่ค่อยมีจะให้ ทำไปทำไม งานก็ไม่มี จะได้ให้ลูกน้องในวงเขามีทางไปที่อื่น เพราะชีวิตคนเราขับเคลื่อนด้วยเงิน วงอื่นเขามีงานทำตลอด แทบไม่หยุด มีเงินให้ครอบครัวทางบ้าน ส่วนตัว บัวตมก็อยู่กับผัวใหม่ไปสองคน จะทำอะไรก็เรื่องของมัน ถ้าไม่กลัวเสียหน้า หาเงินกันเองสองคน เพราะทุกวันนี้ก็แทบไม่ได้ดูแลลูกอยู่แล้ว แค่ถ่ายรูปกับลูก เพื่อหวังผลอะไรแค่นั้น มีเงินใช่จะมีความสุข ทุกวันนี้คิดว่า เบี้ยวเนี่ยน่าสุขๆดิบๆนะ ชอบใช้ชีวิตให้มันยากเนาะ ถามง่ายๆก็มีเยอะแยะ ให้ผัวใหม่ทำมาหากินเลี้ยงก็ได้ ถ้าเขารักจริง วิธีดูใจมีมากมายเลย ว่าเขาจริงใจด้วยหรือไม่ แต่เธอมัน เธอมันไม่กลัวอะไร แต่เป็นบัวใต้ตม ชอบคิดว่าฉันนี่แหละทำถูก ฉันนี่แหละเก่ง โอเวอร์ซะไม่มี แค่ต้นเรื่องคือ เบี้ยว ถ้าเบี้ยวคิดได้ด้วยสมองดีๆ ไม่มั่นหน้า และมั่นใจ ปัญหาทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลย บิ๊กเขาจะไม่ฟ้องเลย ถ้าความรักถึงทางตัน เบี้ยวต้องคุยกับบิ๊กดีๆ คุยกับอดีตผัว ขอเลิก แบ่งสมบัติกัน 50-50 หรือ 60-40 ก็ว่ากันไป ตามความจริง เรื่องลูกก็ควรแบ่งกันดูแลอย่างชัดเจน ลูกให้อยู่กับแม่ 70 พ่อ 30 หรือ 50-50 ช่วงปิดเทอมเปิดเทอม หรือพ่อมีเวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาส่งกำหนดไว้ แต่นี่นางเล่นบทแม่รักลูก มีแม่ที่ไหนไม่รักลูก ทุกวันนี้กำจัดสรรล้วนๆ ยิ่งกีดกันเด็ก เด็กยิ่งออกห่างอยากไปหาพ่อ เพราะอยู่กับพ่อเขามีความสุขทุกอย่าง ไม่เหมือนอยู่กับแม่ ที่เป็นเหมือน แม่จอมปลอม แม่เห็นแก่ตัว มีแต่บังคับให้เรียกแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมง ไม่รู้สิ ฉันเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาเหมือนกัน เกลียดผัวเก่ามากๆ แต่เวลาเขาจะมาหาลูกก็ให้มา จะมารับลูกก็ให้ไป ไม่มีต้องไปโรงเรียน เด็กอนุบาลจะไปทุ่มเทอะไรกับการเรียนขนาดนั้น ใช้สมอง ตรึกตรองดูใหม่นะเบี้ยว ถ้าเธอไม่อยากให้เรื่องราวมันบานปลายไปมากกว่านี้ เธอควรเลิกเอาลูกมาเป็นเครื่องมือต่อรอง ให้อดีตผัวทำตามที่ใจเธอต้องการ เพราะการเอาชนะเพียงอย่างเดียวของตัวเองทำให้ลูกๆไม่มีความสุข เธอนั้นเปรียบเหมือนแม่ที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ หาแต่ความสุขให้ตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงจิตใจของลูก คนเป็นแม่กำลังคิดอะไรอยู่ ตัวเองมีความสุข ทำคลิปกับผัวใหม่ชำ ถ่ายรูปทำคลิปแบบ feel พ่อแม่ลูก พ่อกับลูกจะมีความสุขกันบ้าง กับทำท่าบอกว่า ลูกลาโรงเรียนไม่ได้ ทุกวันนี้ เบี้ยวมันก็น่าชื่นอกตม มันมีปม เลยอยากให้ลูกมีปมไปด้วย มันต้องตัดสินใจเด็ดขาดแบบนี้แหละ ลูกก็ส่วนลูก ที่ดินก็ส่วนที่ดินมันคนละเรื่อง ต้องแยกให้ออก ถ้าผู้ใหญ่บ้านยอมใจอ่อนไม่ขาย ทีนี้เชื่อเถอะ FC จะไม่ปกป้องแล้ว ที่รับไป ทุกคนเขาไม่มีใครเชื่อในคำพูดเบี้ยวอีกแล้ว มันอยากมีผัวใหม่ก็เรื่องของมัน แต่เรื่องจะมีลูกอีก นางก็ต้องไปแก้มันเอาเอง ก่อนนี้ถึงจะมีลูกได้ ถ้านางไม่แก้หมัน เดาไปมันก็ไม่มีลูกออกมาหรอก หรือไม่ก็ไปปรึกษาหมอ ทำลูกใหม่ไปเลย จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับลูกเก่า ก็ให้ลูกเก่าไปอยู่กับอดีตผัว พ่อของลูกเขา เพราะพ่อเขารักลูก เขาไม่กล้าทำอะไรลูกอยู่แล้ว ว่างั้นเถอะ อย่าลืมนะว่าลูกแค่สองคนเอง ถ้าผู้ใหญ่บ้านมีเมียใหม่ ก็มีลูกใหม่ที่น่ารักได้อีก กี่คนก็ได้ อุตส่าห์ส่งลูกไปเรียน ดีๆ อยากให้ลูกเก่ง แต่คนเป็นแม่กลับสอนลูกยัดเยียดแต่สิ่งไม่ดีให้กับลูกจำ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร โง่ซ้ำโง่ซาก โง่ซ้ำซ้อน สมองกลวงจริงๆ